อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า
แล้วมันดูได้ทั่วใบหน้ามากกว่า
ใกล้ชิดดูใกล้ชิด
โอ้ย โอ้ย
แต่ว่าใช้ฟองน้ำนี่ต้องชุบน้ำก่อนนะคะ ถ้าแบบเอามาใช้จริง
โอเค
มันก็เมมเนี่ย
หอมด้วยนะคะ
มีกลิ่นหอมหอมไหมพี่นุหอมไหม
หอม หอมหอมไหนหอมไหม
หอมอะไร
ไหนหอมไหม
อะไรหอม
อันนี้เวลาเราออกแดด
อันนี้ออกแดดค่ะทากันแดดโอ๊ย
เราก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราบัง อันนี้กันแดดได้นะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
ต้องแกะออกมาก่อนนะคะแล้วก็ทา
อ๋อต้องแกะมาอย่างนี้ โอ้
หน้า
ดีนะเราไม่ออกไปแล้วบังแดด
เออ
กันแดด
เนี่ยกันแดดเนี่ย
กัน
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะแกะดูได้นะคะ
ขอบคุณครับ ครับ
พี่นุเป็นยังไงบ้างคะรีวิวหน่อย
หมูปาก
ยิ้มปากไปทอดไข่หน่อยได้ไหม
มันแผลบเลยนะโอ้ มันแผลบเลยนะ หน้า
เออเมื่อกี้ไม่ยอมทาเลยเนี่ย
ไม่อันนี้เจ้าของผลิตภัณฑ์มา
พอมีสาวมาแกะให้แล้วยอมทา
เจ้าของผลิตภัณฑ์มาเอง อันนั้น
นี่
เลย
สีแดงไง
นะคะเป็น top lip gloss นะคะนี่เร็ว
ได้ค่าโฆษณาไหม
อันเนี้ยเนี่ย
ไม่ได้อุ้ย
โอ้
ไม่ได้